คือเดียง
เอาเบียงหาหมองอันแน่น
ไปที่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็แน่นเดี๋ยวมันก็แน่น
ไปที่เราจำพริกบ่แม่นเดี๋ยว เดี๋ยว จำจำไปที่ เออ
นี่
ปีนกลับคางกลับคาง
นี่นี่คือ
แล้วก็พลิกมา
พลิกมาเลยพลิกวางลงมาถึงเออ
พลิกไปพลิกไป
ความเข้าใจพี่น้อง
พลิกไปที่แม่
โอเคมาอยู่หน้าเดียวกันละ สิบหูบ่ซ้ำเคย สิบลูกเคย
เสียบลูก
คักก็บ่เท่า บ่แม่นว่าบ่ซ้ำบ่เท่าเด้อพี่น้องสิบลูกเคยก็จังจะได้ต้องมีดีเนาะ สิบพุ่นเนาะ
ไทยไทยเร็วไทยแต่ห้อง
เอ้า บ่เห็นนอนเจ้าของได้เลยเนี่ยเว้าอยู่เดี๋ยวเนี่ย ได้หยิกเบิ่งเพิ่นได้เจ้าของก็ได้
ได้เงินได้เก็บไว้เนี่ย
ไว้ได้อยู่คู่มือตัวเว้าเรื่องเงิน เงินเข้าคู่มือก็ซั่นอยู่บ่ได้คือกันคันเงินบ่เข้าอ่ะ
เงินเลยบาทเงินยังก็เงินเขา
โอ้ กำกำหนดบ่ได้เงินเข้าแล้วเข้าไปจำนองไว้
แล้วแต่แล้วแต่ขายผัก
เออแล้วจะขายได้เนาะ เพราะว่าเงินเข้ามันเข้าหลายทางแท้เด้ ขายได้หลายก็ได้หลายเนาะเงินเนาะ
เออลองไปเสร็จแล้ว กองตุ้งอะไรกองตุ้ง ต้องเก็บบาท
กวางตุ้งบ่ออเดอร์สั่งออเดอร์จักหลายปานใดเอาเป็นตันอยู่บ่คันเป็นตันบ่มีให้เด้
ประมาณสี่ห้าโลที่
โอ้ได้อยู่ เออพอได้เรื่องอยู่ดอกสี่ห้าโล
ไม่ใช่หมายถึงลำราคา
โอ้ถามเรื่องราคาบ่
ก็ราคาก่อน
คันขายกันเองกับพี่กับน้องเราก็ความพอใจดอกเออคันมางานจังซี่เนี่ยซอยซื้อๆก็ได้
อันนี้แป๊กนึงมันก็โอเค
โอ้
กิโลนึง
บ่เกี่ยวกันเลยครับบ่เกี่ยวกัน เออ
เอาตัวนี้ไปเสียบให้ ก็ได้อันนี้ หาปลั๊กเสียบ
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวครับเรื่องบ่ต้องจัดการผม
กำลังยางสายไฟอยู่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าปลั๊ก ไฟอยู่หม้องใดพี่น้องต้องเข้าไปสำรวจ
ไปแต่แม่บ่เจ้าท่าน
เอาคู่คู่ขอทางจักหน่อยนะครับ
ผู้กองเป็นพันกินกันเลย
กินเด้อข้าวน้ำก็ได้ โอ้อยู่ฝั่งนี้พอดีพี่น้อง อยู่ตรงนี้พอดีเลย
ไปของเพิ่นกันคือเก่านั่นล่ะ เรียกมันโลดเดี๋ยวสองหมื่น
โอเคครับ หลบ หลบมุมคนยางจักหน่อย โอเคพี่น้อง โอเคครับผม
เว้ยไปด้วยกัน ไปไปกินข้าวกันไป ไปกินแล้ว
กินเด้อข้าวน้ำผู้ใดก็ได้ เออ เยอะ มายามมึงเด้อนี่หยับเลยเด้อไฟผู้ใด <laughs> เดี๋ยวไปหน้ามันจะว่ามายามมึงกันลิ้นเลี้ยแล้วบ่ไหวเด้ บรรยากาศครับ เข้านี่ก็ได้เข้านี่ก็ได้พี่เอาบ่ไอ้เฮา
นี่นะไว้มีผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นบอกไว้
บวชไหม ว่านี่ ที่ไผสวนให้ลูกก็ได้
แล้วผมนี่ก็เป็นคนบอกผู้ใหญ่บ้าน
แต่นี่ลงนี่ ตึงไปหมด รถไถหน่อยไถสวน งานสองงานนี่นะ ซื้อยาเขาซื้อมากินชุดหนึ่ง ค่ายออกเอา ก่อนก่อนผลสิมานี่ ก็ตายหรอก มัน
อัน ผู้บ่าวอาจนี่บ่เอิ้นเพื่อนเอิ้นฝูงเลยเกินน่ะเอาแห้งดี เออผู้เดียวเอ้ยเพิ่นเอาผู้เดียวกะเอาผู้เดียวเลย
เออนี่พอดีเลย
เดี๋ยวว่างไว้ใส่นอนนี่เนาะ
อันไหน
กล้องนี่ล่ะ
เอาไว้ให้ผู้เดียวแต่ว่าผู้เดียวผมก็จะไปเอา บูชาไปแล้ว
ไม่มาก
แต่ว่าคุยกับเพิ่น บูชาแล้ว
การเห็นเราเลย การนี้เราทำมือ
โอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ได้บ่ล่ะเออหาขาสั่นลง ได้รับ เบียดมันนี่หน่อยนึงนี่ เออยกเอ็นนี่ ตัดแล้ว ตัดแล้วงานนึงแล้ว เออ
ตายน้องชาย มันหลายรอบแล้ว แต่ว่าผู้หน่อยสั่งตัดหลายเทียแต่ว่ามันมีคนสั่งว่าไม่ต้องตัด
มันมีหลายคน อันงวด งวดที่ตัดอีหลีกับโตเพิ่นเราไม่ให้ตัด มันงวดเพิ่นให้ตัดก็มีผู้นึงอีกก็ให้ตัดอีก ว่าแม่นว่าแม่นคนอยู่เฮียนนี่เด้คนอื่น
<laughs>
ขี้ข้านแลน แม่น กันกระจงกัน
หาผู้ช่วยหาผู้ช่วย
ลุงตัวว่าหันเพิ่นบอกหาเลยมานั่งอยู่นี่
ครับผม
ติดตั้งอีกเลยบ่
รู้สึกแย่เหรอ
รู้สึกแย่เลย พูดถึงความรู้สึกเนาะ
โอ้สายันสายันสายันไม่บอกจะช็อตเลยนะ ไม่หรอกครับ รู้สึกแย่นะพี่
เดี๋ยว
ว่าตายกันจะไร
เออเอาเอาสูบไปที่เท่า
แต่ยังไง
เออที่เท่า
ดูสิดูสิดูสิเป็นอะไรบ้าง
เอาโอเคอันนี้ยังคำยังสดใสที่เก่าละ
ไอ้
หน้างานเนาะ
แต่ว่า ไม่ต้องอธิบาย
ไม่ต้องอธิบาย
ครับที่เป็น
เอาต้องสู้ต้องสู้
เออ ต้องการหัวนะ
เออ สายันสายันบุคลิกมันต้องใจวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก็ได้เลย
เออ
คิวเอซีเกี่ยวเหยียบขาไว้วัน
เอาว่า
ไอ้เดี๋ยวกี่ทีละ
ไปเอาหัวธรรมดามาใส่มันบ่ออกอ่ะ
มันเหลือหายมาแล้วเหลืออยู่หก
นี่หัวมิวสิกมันอยู่ในรถ
ออกออกเท่าเดิมยังเท่าเดิมมันมา
งานมันเลย
ครับครับ
เออ
เลย
ถ้าพูดเดินมา
ครับ
อายุยัง
ได้ใส่อีกว่าสายนี่
ขอบคุณครับ
ให้เขาฟังกันไหมนะ
ครับผมยินดีครับด้วยความยินดีเลย พันโลกพันโลกถึงก็อายเนาะถูกมันไม่โกรธไม่มีใครไม่ต้องโตหนาวไม่ต้อง เออ เออเรื่องความอายไม่ต้องโกรธจากปากคนเลยอายจะเข้าคนดีกว่า นี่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 สิ่งที่กันอายคือตัวนี้ เออสิ่งที่คนอายคือตัว เรียนมาแล้ว
เขาเอามาหลายตาเขามาแล้วครับไป
ไม่ได้เจตนาถ่ายภาพ เป็นภาพรวม
ประเทศฝรั่งมันประเทศไทย